ค่ะวันนี้ก็มาต้อนรับสู่นิสสันนะคะวันนี้เราก็มาส่งมอบรถให้คุณพี่บุหลันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สอบถามนิดนึงว่าประทับใจเกี่ยวกับการรับรถกับโอยังไงบ้างเดี๋ยวคุณพี่บอกหน่อยนะคะ
ประทับใจค่ะพอดีน้องโอเขา เข้ามาเขาก็นะเรามาแบบ บ้านๆเลยอ่ะแต่เขาก็เข้ามา take care แล้วก็มาแนะนำรถแต่ละตัว ก็ตอนแรกก็ เราดูจาก YouTube เนาะ ก็คือยังไม่รู้เรื่องรถอะไรเลยพอเข้ามาโอเขาก็แนะนำว่าตัวโน้นเป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆก็คือแฟนเขาชอบอะเนาะแต่เราส่วนมากเกี่ยวกับ หลายๆเรื่องเราก็ต้องรู้เรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ประทับใจกับน้องโอมากเพราะว่า เราให้เขาทำอะไรยังไงติดตามให้อย่างดีมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง แล้วก็แม็ก ก็คือถูกใจทุกอย่างเลยพอติดตั้งให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างก็คือทั้งแฟนแล้วก็ เด็กๆชอบ <laughs> ชอบพอใจค่ะพอใจกับ รถที่ ส่งวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่บุหลันแล้วก็คุณพี่ผู้ชายแล้วก็ครอบครัวมากเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนและไว้วางใจให้โอดูแลรถคันใหม่ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมีท่านใดสนใจก็อย่าลืมแนะนำมาให้โอบ้างนะคะ
ได้ค่ะแนะนำจะแนะนำให้มา มีเบอร์ค่ะเดี๋ยวโทรหาน้องโอเลยถ้ามีใครอยากออกรถนิสสันหรือว่าอยากออกรถจะแนะนำให้มาออกนิสสัน กับน้องโอเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ